สวัสดีนะคะแก้ว Ck Australia นะคะ วันนี้ก็ พอดีว่าลูกสาวนะคะอยากจะถักผมเปียสวยๆนะคะเขาก็เริ่มถักไปได้หน่อยหนึ่ง <laughs> แล้วแก้วก็ไปช่วยถักนะคะ ก็ไม่เคยทำเลยนะ ไม่เคยถักเลยนะ แต่ก็เนี่ยค่ะช่วยเขาถัก ผลออกมาก็ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วถักเปีย <laughs> ได้ครึ่งหัว <laughs> ไปไม่หมดค่ะ ไม่ไหวจริงๆ มันเยอะผมพี่เป๊กเขาเยอะนะคะ เยอะมากๆจริงๆ
ขอถักได้ไหม
นี่อันนี้นะคะฝีมือสมัครเล่นนะคะ
ขอถักได้ไหม
เพิ่งทำครั้งแรกนะ
ขอถักได้ไหม
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็คือเราเพิ่งจะหัดทำครั้งแรกนะคะไหนพี่เป๊กเงยหน้าแม่ดูหน่อย เอ้ย สวยเหลือเกิน อือหือหมุนข้างๆดิไหนแม่ดูสิข้างๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันต้องทำให้เล็กกว่านั้นเนาะให้เล็กกว่าไหมทำช่องถ้าแบ่งช่องให้มันเล็กกว่ามันก็จะ
มันต้องแบ่งเป็นช่องเล็กๆสี่เหลี่ยม
ใช่ป่ะเออ แต่เรา อ้าว ถักกับเขามั่งปะล่ะ
เอาปะ
<laughs>
เอาไป ไป
เอาป่ะเอาป่ะ
ผมฉัน
เอาป่ะไหนให้แม่ดูข้างหลังสิ อ่า ก็โอเคเออไหนทำ ดีๆลูกแกะระวัง ฮึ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  ติด โอเค นี่ นะคะถ้าแกะออกมาก็จะประมาณนี้ ก็โอเคอยู่เนาะสำหรับมือสมัครเล่นนะคะทำครั้งแรก <laughs> ไม่เท่ากันเท่าไหร่ บางอันก็ใหญ่บางอันก็เล็กแต่ก็โอเคละนะเนาะ นี่นะคะก็น้องเบสนะคะไหนน้องเบสทำผมให้แม่ดูสิหันข้างหลังหันข้างๆช้าๆลูกช้าๆแล้วหนูจะทำทรงไหนลูก
ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมัดรวมไง
<laughs> ไหนหนูจะรวบท่าไหนนะให้แม่ดูสิ
มัดรวมอย่างเงี้ยได้ปะ
อืม แล็กเก้ ถ้าแล็กเก้ต้องทำหมดหัวเนาะ
อืม
ก็เท่ดีเนาะก็เท่ดี ไปเบสเปิดฤดูกาล AFL
ไม่เกี่ยวกันเลย
ทำผมอีกแล้วเดี๋ยวไปสนามบอลลูก